โอ้ย พุ้นน่ะ ยอดอ้วน อวบๆ อ่อนๆ ซาบลาบอยู่ จั่งซี้เนี่ยก็รวบเอาโลดนี่ ไปหาเก็บทีละยอด มันเสียเวลาปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ จั่งซี้เฮาก็รวบเลยนี่ มันเกิดเป็นกอเป็นกลุ่ม เฮาก็รวบมันซะโลด มาเก็บทีละยอดไปดอกพ่อแม่พี่น้อง มันเกิดเป็นกอเป็นกลุ่มไปนี่ มันบ่มัน ลาวเอา ลาวเอา พุ้นน่ะ ให้ป่ามันสะเทือนไปเลย ไป มา มา มายาวต่อ คลิปเก็บผักเสี้ยนนี่ยาวต่อ จะมายาวต่อ สุดยอดเลย แฮงแต่ย้านเพิ่นได้เป็นดอก หนีป่าเบิดอะ บ่ได้พาเฮ็ดคลิปส้มผักเสี้ยนให้เบิ่งอยู่ มื้อนั้นเอาไปอ่อมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปอ่อมใส่นกกระทา <laughs> ตามภาษาจอยนั่นล่ะ คิดอยากกินแบบใดจอยก็เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะ ผักมัน เฮาก็สามารถเอาไปเฮ็ดแบบได้หลายอย่างหลายนั่นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้หลายอย่าง บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดแต่ส้มผักเสี้ยนเด้พ่อแม่พี่น้องจ้า เอาไปเฮ็ดอ่อม เฮ็ดหยังก็เอาไปเฮ็ด เอาไปแกง คือผักขี้เหล็กก็เอาไปแกงจั่งซี้แหมจ้ะ เฮ็ดได้ซุอย่างอะเนาะ แนวว่าผัก แล้วแต่เฮาสิดัดแปลงเฮ็ดหยังกินแหน่ แต่ว่าส่วนมากขึ้นชื่อหลายก็คือ เอาไปทำผักเสี้ยนดองนะจ๊ะเนาะ แซ่บกว่าผักเสี้ยนไทยเฮาเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเอาไปอ่อมนี่มันสิออกขมๆ หน่อยๆ จักหน่อยจ้ะ ถ้าว่าเอาไปเฮ็ดดองผักนี่มันสิออกเปรี้ยวไปเลยว่าซั่นเถาะ มันก็แปลกอยู่เด้ ซาบลาบอยู่เด้ มันตอนอ่อนไป คักหลาย มันสิจะก็ลาวโลดนี่ อ่อนขนาดนี้ มาเก็บแต่ละยอด เสียเวลาคือว่า <laughs> เวลาไม่เคยคอยใคร รวบได้ก็รวบ แต่เนาะ บางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ จะมันรวบ จะมันสวดลวดติ บ่แม่นสวดลวดเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้สวดลวด บ่ได้สวดลวดเลยจ้า วัยรุ่นใจร้อนเขาเอิ้น แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ซั่วสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วอยู่บ้านนี่ กว่าจะได้ออกมาป่านี่ก็มืดก็ค่ำเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้ เพราะว่าจอยเนี่ย โอ้ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีกับอ้ายทิดนะ อ้ายก็พาเฮ็ดแต่งานก่อสร้าง ย้านแต่น้องบ่ได้เฮือนได้ซานงาม อ้ายก็พออ้ายเด้ล่ะ มึงแน่นี่ ยอดดอกกำลังอ่อน ดอกผักเสี้ยนฝรั่ง ดังปอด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  สิพาเก็บใบหม่องอวบๆอ้วนๆพ่อแม่พี่น้อง ย่านได้ผักหน่อยเก็บฮอดหญ้าปะท่าน <laughs> ไอ้แล่นเร็วหลาย พุ่นน่ะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เป็นกอเป็นพุ่มเอ้ย เป็นหยังคือว่าไปเกิดอยู่เมืองไทย ผู้ใดได้เม็ดผักไปนี่เขียนมาบอกจอยแหน่เด้อว่าปลูกขึ้นบ่ นี่ จั่งซี้ จอยก็ลวบเอาเลยนี่ เวลาลวบออกนี่ กลิ่นกระเทียมมันสิออกครึ่งเลยเด้อจ้ะเด้อ มันสิออกกลิ่นกระเทียมสิ พุ้นน่ะ นี่ พี่เบิ่งแน่นี่ อวบบ่นี่ เบิ่งแน่นี่ พุ้น ลำต้นเพิ่นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่ ลวบน่ะ เป็นบักลวบ บอกแล้วว่าเล่น พุ้นน่ะ ดังโป๊ะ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 เลยล่ะ ยอดเอ ยอดเอ พุ้นน่ะ ยอดเอ อิหยังกันล่ะ ยอดกวางตุ้งกับยอดกวางตุ้งเท่าว่าติ ผักไอ้เก็บมากะ แจกเขาเจ้าไปกินหมดแล้ว บ่เหลือผักแล้ว <laughs> แจกกันกินจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ของฟรีจากป่า ของเราไปหาเก็บมาได้แล้วก็แบ่งกันกินพุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ จะแม่นเรางามหลายพุ้น กะต่าแม่เป็นหยังคือบ่มานำก้นยาย ถ้าเก็บหลายๆนี่ดันลงกะต่านี่สิ เลิศอยู่เด้อจ้าเด้อ โอ้ สุดยอดป่ะจ้าพุ้น มาเบิ่งความสวยของเพิ่นนี่ ก้านเพิ่นนี่อวบเขียวดีขนาดเด้อนี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ จัง ปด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 ไปเลยล่ะ สะใจอีหลีเวลาฟังเสียงเด็ดเพิ่นนี่ มันม่วน มันฟินนี่นะ สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ สวยงาม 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 เบิ่งแหน่จ้ะ พารวบเลยนี่ <laughs> พารวบ พารวบ เก็บแบบ <laughs> สุดลวด <laughs> เอิ้นว่า ภาษาอีสานวันละคำสุดลวดว่าติ อย่าให้จอยแปลเด้อ จะแปลบ่ได้ดอกจ้ะ แต่ก็เว้าได้อยู่ แปลให้จอยเป็นแปลภาษาไทยนั่นจอยแปลบ่ได้ เพราะว่าจอยบ่ได้เว้าแต่ภาษาอีสานหลาย พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ภาษาไทยจอยก็บ่ค่อยแข็งแรงคือว่าล่ะ แหน่พุ้นน่ะ คักแท้เด้ คักแท้เด้ พี่ คักคักคัก โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย เป็นกอ เป็นกออยู่พุ้น เป็นพุ่ม เป็นพุ่มอยู่พุ้นน่ะ จะแม่นลาวคักหลาย <coughs> เว้าหลาย คอแหบ คอแหบ แม่น สุดยอดบ่ ถ่ายไกลโพดมันจะต้องปรับกล้องออกมาอีกจักหน่อยเด้เนาะ เพราะว่าถ้าถ่ายไกลโพดมันสิเป็นลายๆ แต่ปรับออกมาแล้วเด้จ้ะ มันนี่ พุ้นน่ะ ฟังเสียง <laughs> เสียงเพิ่นเปิดเพลงพุ้นน่ะ เออ ฟังเสียงเพลงรถผู้บ่าวส่ำน้อยเพิ่นเปิด ตุ่มตุ่มอยู่ ฟังเสียง โอ้ย เบิ่งแน่นี่ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ โอ้โหเนาะ โอ้ เสียงนกร้อง นกเข้าฮังนกก็ร้อง น้องอ้ายไปเที่ยวเมืองไทยพากันม่วนกรุบกรอบ ตามภาษาผู้บ่าวเพิ่น ผู้สาวเพิ่นน่ะแตกสวดๆอยู่ <laughs> คักแท้เด้นะ เพื่อนสาว บ่แม่นผู้สาวเด้อจ้ะ เพื่อนสาวชาย เขาฮู้จักกันในกลุ่มไอ้สมาคมคนไทยนะจ๊ะเนาะ เขาก็ติดต่อกันไป เพิ่นก็คุยกันไปในกลุ่มคนไทย ก็นัดกันเวลาลงกลับไปเมืองไทย เพิ่นก็นัดกันมาเที่ยว นัดกันไปพ้อกัน แตกสวดๆ นัดกันไปพ้อกันอยู่กรุงเทพฯ บ่พ้อ ลงมาพัทยาก็แห่กันลงมาพัทยา มาเล่นน้ำสงกรานต์แตกสวดๆอยู่นำกัน ตามภาษาเด็กน้อยเขาเจ้า จอนี่บอกลูกเลยว่า เธอเฮ็ดงานหนัก เธอต้องใช้ชีวิตเธอให้คุ้ม ลูกจอยน่ะได้ใจขนาดเด้อจ้าเด้อ มีหยังนี่นะ ไปพักร้อนไปเที่ยวเมืองไทยนี่โทรหาแต่แม่ ลูกแม่อีหลี ลูกแม่คักๆ สวยงามมาก ลูกแม่อีหลี โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย ฮักม่วน ฮักฟิน ฮักมัน ฮักจนมือพันกัน ลาวหัวซักหัวขวม นี่เลือกเอาแต่ยอดอวบๆ เพิ่นเด้อนี่จ้ะเด้อนี่ พุ้นน่ะ สัตว์ลาบพุ้นตัวหน้าพุ้น คักขนาด คักขนาด คักขนาดพุ้น ตัวหน้าจอยนี่ ยอดอวบๆ นี่ โอ้ย ฟังเสียงพวกเจ้าฟังเสียง ปลาก็หมดตักแล้วล่ะ ปลาก็บ่มีตักแล้ว ขึ้นมาส่ำนั้นละ ไอ้แพทเลยบ่ได้พอปลาพอโตปีนี่ <laughs> พี่สุวรรณก็บ่ได้ปลาพอโต บ่แม่นว่าบ่อยากเอิ้นเขาเจ้ามาตักเด้อ ตอนที่จอยไปจอบไปตักนั่น ปลามันก็ขึ้นมาพอดี ว่ามื้อหนึ่งจอยไปจอบตั้งหลายรอบแล้วจ้ะเด้อ บ่แม่นว่าจอยแล่นไปแล้วก็ไปตักเอาเลย มันบ่แม่นเด้ ผู้นั้นก็ไปจอบ ผู้นี้ก็ไปจอบ พี่สุวรรณลาวก็ไปจอบคือกัน บ่แม่นแต่ไปจอบแต่จอยเด้อ คนอื่นเขาเจ้าที่เคยเขาเจ้าไปตักบางปีที่แล้ว เขาเจ้าก็ไปตักคือกัน ไปจอบคือกัน เขาเจ้าก็บ่ได้ มันไปถืกช่วงจังหวะที่ปลาบ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็บ่ได้ตักคือว่าล่ะ กระปุงกระต่านี่ก็เริ่มล้นละ ว่าสิพาเลยไปป่าไอ้ยอดกวางตุ้ง มันสิได้ไปบ่ล่ะ มันก็ทรงมืดทรงค่ำดอก กลับบ้านไปหากินข้าวอาบน้ำนอน มื้ออื่นไปสู้งานต่อ จั่งสิพากันดอก มื้ออื่นเลิกงานจั่งสิไปออกไปเบิ่งเฟอร์นิเจอร์ มาไว้ถ้าใส่ไอ้ลานที่เฮ็ดได้ <laughs> สวนอยู่สวนหลังบ้านที่จอยเพิ่นพากันปูไม้ปูไหลไว้นั่น ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาไว้ ใส่ไว้ โทรเข้าไปเบิ่งแล้วล่ะจ้ะ มันได้ไปเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งอยู่อันนั้น อยู่อันห้างใกล้ๆ บ้านจอยนั่นล่ะ มันชุดหนึ่งน่ะ มันประมาณสัก 5-6 หมื่นบาทนี่ล่ะจ้ะ ไอ้ทิดเพิ่นละมัก จอยก็มักนำอยู่ มันงาม ว่าเออ เฮาไปเอาอันนี้ล่ะซั่นดอก แต่ว่าต้องไปซื้อเก้าอี้เพิ่มอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันมีสำหรับสามคน สำหรับสองคน แล้วก็สำหรับสามคน สำหรับสองคน แล้วก็สำหรับคนหนึ่ง แล้วก็สิแวะเป็นไอ้ไล่แล้วสิไปสั่งอันไอ้เก้าอี้นอนให้จอยนำแม่นแหมจ้ะ แบบบ่ได้นั่งแบบนอนเอนเว้ากับหมู่จั่งซี้หั้นแหม จอยอยากได้ เพราะว่าสิมานั่งหมดมื้อหมดคืนมันก็นั่งบ่ทนเนาะจ้ะเนาะ ก็อยากได้เก้าอี้เอนแหน่ซั่นดอก แล้วก็ดีเด้อล่ะ อยากได้หยังแล้วก็ คันว่าอิหยังอยากได้แล้วก็หาให้โลด พุ้นนะจ้ะ ไปเบิ่งทางพุ้นดู โอ้ย ทางพี้ดู มันหลายปานใด จก ลงกระตาลงกัน เรื่องปลา ปลาร้าปีที่แล้วก็ขายเกือบหมดเนาะจ้ะเนาะ ขายอยู่ปีนี้ก็ยังได้ปลาร้าอยู่ ยังได้ปลาร้ามาไว้แต่สู่กันกินอยู่ ถึงผู้อื่นบ่ได้ไปตักปลาร้า จอยก็ยังได้ตักเนี่ยเก็บมาไว้แต่สู่น้องสู่นุ่งกินอยู่ โอ้ ปลาร้าครั้งแรกที่จอยเฮ็ดในชีวิตนี่แซ่บคักเด้อจ้ะ นัว ปลาร้านัว เฮ็ดแล้วก็ยังแซ่บอยู่ว่าซั่นเถาะ <laughs> แค่ตัวมันบ่เน่า สิไปเด็ดไปถืกยอดหญ้า เดี๋ยวสิไปคั่นยอดหญ้าสู่กันกิน ดังโพะๆ ไปเลย โอ้ย จะตั้งกล้องก่อน จะเมื่อยมือ โอ้ย พี่น้อง จะเมื่อยมืออีหลี เห็นบ่จ๊ะ มันคือเก่าแหละเนาะ มีแต่ยอดอวบๆ ไง สุดยอดนะจ๊ะเนาะ ยอดอวบๆ ทั้งนั้น ขออนุญาตลาวจักบาทละ ลาวตรงปลายๆ มันนี่ <laughs> สะใจอีหลีลาวเอา อู้ ตะเว็นสิตกดินแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฟ้าว ผู้บ่าวแซว ผู้บ่าวแซว ได้ยินบ่พ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่าวแซว สุดยอดอีหลี ลาวออกขึ้นมานี่ เต็มกำมือว่าซั่นเถาะ เก็บหมดตรงนี้จ้ะก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าบ้านแล้ว อาบน้ำกินข้าวนอนแล้ว ข้างหลังเนี่ยไว้สักกัน เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งเหยียบเล่าลงไปทั้งเหยียบ โอ้ย เด็ดม่วนเด็ด เพิ่นดังเปาะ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 ดีขนาด สุดยอดอีหลี ยอดอวบๆ ดังโป๊ะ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  เบิ่งแน่นี่ ไปหอบมานี่ คักบ่จ้าพุ่น เต็มกำมือเลยว่าซั่น ดันมันลงพ่อแม่พี่น้อง อู้ เสียงยอดมันนี่ ดังโพะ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  อวบดีขนาด ดังโพะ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  นี่ไงนี่ ช่วงสิเข้าหน้าฮ้อนนี่ สิ 2 ทุ่มแล้วก็ยังสว่างอยู่เด้อจ้ะ สว่าง สว่าง สว่างโดนอยู่ว่าซั่นเถาะ ช่วงหน้าหนาวนี่มืดอยู่หมดมื้อหมดเว็น สุดยอด สุดยอด ตั้งกล้องเก็บสุดยอด ตั้งกล้องเก็บสุดยอด โอ้ เอาละพ่อแม่พี่น้องจ้า ฟาดป่าแปนหมดแล้ว ดอกสปาแปนหมดแล้ว แบกผักไปหารถมาเถอะนี่ เบิ่งแน่จ้ะ สุดยอดป่ะพุ่น เอามาให้เบิ่งก่อน พุ่นน่ะ อวบดีขนาดนะ ไปละ น้องจอยพาไปแล้ว โอ้ย งอม เก็บแบบล้วนๆ ล้นกระบุงเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาล่ะจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยอดผักเสี้ยนสวยๆ